จริงหรือไม่ที่ว่าดื่มสไปร์ทใส่เกลือสามารถแก้ท้องเสียได้ เชื่อว่าหลายคนคงได้ยินและต้องเคยทำตามกับวิธีการแก้ท้องเสียหรือท้องร่วงด้วยการดื่มสไปร์ทใส่เกลือกันใช่ไหม เพราะเชื่อว่ามันจะเข้าไปช่วยให้ร่างกายที่สูญเสียน้ำกลับมาสดชื่นและมีพลังขึ้นได้อีกครั้ง และคุณได้เคยสังเกตหรือเปล่าว่าการดื่มสไปร์ทใส่เกลือนั้น มันช่วยหยุดอาการถ่ายไม่หยุดได้จริงหรือไม่ เนื่องจากสไปร์ทนั้นเป็นเครื่องดื่มที่หาได้ง่าย เพราะฉะนั้นควรจึงเลือกดื่มสไปร์ทใส่เกลือแทนผงน้ำตาลเกลือแร่ ซึ่งอันนี้เป็นวิธีที่ไม่แนะนำนะครับ สำหรับการทดแทนน้ำและเกลือแร่นั้น เนื่องจากว่าในน้ำอัดลมนั้นมีปริมาณน้ำตาลสูงกว่าผงน้ำตาลแร่ และยังมีการอัดก๊าซ หากดื่มอาจจะทำให้เกิดอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ หรือทำให้อาการท้องร่วงแย่ลงได้ และยังต้องเรามาระมัดระวังในผู้ป่วยโรคเบาหวานและเด็กเล็กอีกด้วย ทางที่ดีที่สุดควรจะดื่มผงเกลือแร่ที่เรียกกันว่า ORS จะดีกว่า เพราะมันสามารถช่วยทดแทนน้ำและเกลือแร่ที่สูญเสียไปได้จากอาการท้องร่วง ใช้ป้องกันหรือแก้ไขสภาวะขาดน้ำและเกลือแร่ แต่ถึงอย่างไรก็ตามก็ไม่สามารถหยุดหรือบรรเทาอาการท้องร่วงได้ หากไม่สามารถจะหาซื้อผงน้ำตาลเกลือแร่ได้จริงๆ อาจสามารถผสมรับประทานเองได้ โดยใช้น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ และเกลือป่น 1 ช้อนชา ผสมในน้ำต้มสุกที่เย็นแล้ว 750 มิลลิลิตร หากละลายยากสามารถใช้น้ำอุ่นพอประมาณได้ แต่ไม่ควรใช้น้ำร้อนจัด ใช้ดื่มเพื่อทดแทนน้ำและเกลือแร่ได้ เห็นไหมนะครับว่าความจริงแล้วเนี่ย การดื่มสไปร์ทใส่เกลือนั้นไม่สามารถหยุดอาการท้องเสียหรือท้องร่วงได้จริง ทางที่ดีนั้นควรจะดื่มผงเกลือแร่แทนจะดีกว่า แต่ถ้าอาการยังไม่หายหรือรุนแรงมากขึ้น แนะนำว่ารีบหาหมอจะดีที่สุดนะครับ ขอบคุณที่มาจาก www.pharmacy.mahidol.ac.th